สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW3D วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการชั่งน้ำหนักนะครับหรือการวัดน้ำหนักนั่นเอง นะครับอย่างแรกเลยตัวนี้ก็เป็นงาน Assembly นะฮะมีหลายๆ part ก็ก่อนที่เราจะใส่น้ำหนักนะครับวัดน้ำหนักกันนะครับโทษทีก็ต้องใส่ Material ก่อนนะครับเราไปหา ในการใส่ Material นะครับผมมีสอนไว้อยู่แล้วก็ไป search ตาม YouTube ได้เลยนะครับเรื่องการใส่ Material นะครับของโปรแกรม ZW3D นะครับวันนี้เรื่องของการวัดเลยนะครับเราก็ต้องกำหนดพวกค่า Material อะไรก็แล้วแต่ไว้อยู่แล้วนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คได้ที่ Assembly ตรงนี้นะครับ 3D Bomb เนี่ยตรงนี้ผมก็ใส่ Material อะไรไว้อยู่แล้วนะครับต่อมาคือการเช็คน้ำหนักนะครับเราสามารถเช็คได้ที่ตรงนี้อย่างแรกนะครับ Mass ตรงนี้ฮะเราเลือก Total Mass ตรงนี้ก็ได้ นะครับน้ำหนักเลย รวมไปถึงวัดในหน้า 3D นะครับในการวัดหน้า 3D นั้นอยู่ที่หมวดตรงนี้ฮะ Inquiry นะครับผมแล้วเลือกไปที่ Mass Property นะครับ อันนี้เป็นงาน Assembly ก็เป็น Component นะครับ Filter ด้านบนนะครับปกติจะเป็น Shape นะครับให้เราเลือกไปที่ Component นะครับแล้วเราสามารถจิ้มได้เลยว่าเอาชิ้นไหนบ้างมาคำนวณนะครับหรือว่าคุมทั้งหมดเลยก็ได้หรือไม่เอาชิ้นไหนเราก็ไม่คลิกมันก็ได้นะครับก็ใช้ Control ช่วยแล้วคลิกออกแบบนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ผมคุมเลยนะครับหรือคลิกขวา Pick All ก็ได้นี่แล้วแต่เรานะครับหลังจากนั้นเรากดเครื่องหมายติ๊กถูกนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีการเช็คน้ำหนักขึ้นมาว่า mass ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นี่ฮะ อันนี้ก็คำนวณเป็นกรัมนะครับเรื่องของกรัมกิโลกรัมพวกหน่วยตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับวิธีการปรับเปลี่ยนอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีลูกศรอยู่ นะครับเข้าไปที่ edit นะครับเลือกไปที่ preference นะครับตรงนี้นะครับให้เราเลือกมาเป็นกรัมนี่ฮะหลังจากเราเลือกแล้วเราก็ปิดเปิดโปรแกรมใหม่นะครับเพื่อทำการใช้งานนะครับผม ต่อมาก็ถ้าสมมุติว่าอยากวัดเป็นแบบชิ้นชิ้นเดียวสมมุติว่าผมสร้างชิ้นงานขึ้นมาแล้วกันสักชิ้นหนึ่ง นี่ฮะ แบบนี้นะครับผมแล้วผมก็ต้องการใส่น้ำหนักนะฮะผมก็เข้าไปที่ attribute ด้านบนเลือก part เลยนะครับ physical ตรงนี้อันนี้ก็เลือก material อันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะว่าจะเลือกเป็นนามสกุลเลือกเป็น material อะไรนะครับโทษทีฮะนี่ฮะสมมติผมเลือกตัวนี้กดโอเคแล้วกดคำนวณ1ทีนี่ฮะอันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้คือน้ำหนักเท่านี้นะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณ นะครับน้ำหนัก ขอบคุณครับ